มื้อนี้ยายเอ๋ก็ออกมาเบิ่งนาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลงพอดีจ้ะ มื้อนี้ก็ฝนตกอยู่เด้จ้ะพี่น้องช่วงประมาณบ่ายโมง ห้อยอันน้ำห้อยน้ำขังอยู่บนถนนนะจ้ะ แต่ว่าตกบ่แห้งจ้ะพี่น้อง ฮอดนายายเอ๋แล้วจ้า โอ้ยน้ำซะมาหลายคักแต่พี่น้อง พุ่นน่ะ น้ำจนว่าขึ้นมาฮอดพี้เลยจ้ะ คลิปก่อนๆน่ะพี่น้องที่ยายเอ๋อั่นพาพี่น้องอั่นออกมาถอนหญ้าแล้วก็มาอั่นใส่อั่น ปุ๋ยขี้งัว ใส่ต้นนั่นอิหยังก็ต้น ต้นฟักทองน่ะน้ำบ่หลายปานนี้เนาะจ้ะถ้าแม่นจำกันได้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำบ่หลายปานนี้จ้ะเบิ่งแหน่มามื้อนี้ น้ำอั่นท่วมขึ้นมาฮอดพี้เลยจ้ะ นี่พี่น้องทางนี้ ทางนี้ก็ ท่วมขึ้นมาฮอดพี้เลยจ้ะเบิ่ง อันอาทิตย์ก่อนนี่ฮอยอั่นเพิ่นมาตัดหญ้าแถวนี้บ่มีน้ำเด้จ้ะ มามื้อนี้น้ำเต็มเลยพี่น้องแนวอั่นฝนตกตั้งแต่มื้อคืนวันศุกร์เนาะจ้ะเนาะมันก็ตกมาเรื่อยๆบัดนี้วันเสาร์หั้งตกเบิดมื้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็ตกมาเรื่อยๆตกซุมื้อ อุ้ยข้าวข้าวนาทางพู้นเขียวแล้วพี่น้องอาทิตย์ก่อนๆยายเอ๋เอาให้พี่น้องเบิ่งยังเป็นเหลืองๆอยู่ มามื้อนี้เขียวแล้วจ้ะข้าวงามแล้วพี่น้องสงสัยเพิ่นใส่ปุ๋ย ป่ะเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งผักก่อนจ้ะพี่น้อง ก่อนที่ยายเอ๋สิพาหมู่พี่น้องย่างไปเบิ่งข้าวฝั่งทางพู้นยายเอ๋พาพี่น้องย่างมาเบิ่งอั่น ต้นอั่นฟักทองก่อนจ้ะ อัปเดตต้นฟักทองก่อนหลังจากที่ยายเอ๋ใส่อั่น ฝุ่นขี้งัวเนาะปุ๋ยขี้งัวไปหว่างอาทิตย์ก่อนๆน่ะพี่น้องที่ลูกสาวยายเอ๋อั่นกลับบ้านหว่างอาทิตย์ก่อนน่ะยายเอ๋มากับลูกสาว นี่ บ่ค่อยงามดอกพี่น้องมึงใบเพิ่นเหลือง สงสัยอั่น เพิ่นอั่นหยังก็เพิ่นโพดน้ำบ่ช่วงนี้ แล้วก็ใบเพิ่นมันมันมีใบอั่นมันมีแมงเต่าทองกินพี่น้อง ใบเพิ่นก็เลยบ่ค่อยงามจ้ะ พู้น ทางพู้นก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องเดี๋ยวย่างไปเบิ่งเนาะ ยายเอ๋ย่างเร็วบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่ายายเอ๋ขายังบ่ทันได้หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอว่าประมาณสองอาทิตย์พู้นล่ะมันจั่งค่อยสิดีขึ้นพะนะ โอ้ยอยากเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้อง คาแต่เจ็บขา ที่จริงพ่อใหญ่กับลูกบ่อยากให้ยายเอ๋มานาเดะ เพิ่นว่าอั่นย้านยายเอ๋มาข้องง่าไม้เครือไม้ เครือหญ้า นี่ อั่น พุ่มนี้เครือมันไปไกลอยู่พี่น้อง เบิ่งต้นฟักทองแล้วยายเอ๋พาไปเบิ่งฝั่งทางอั่นบักถั่วกับบักอั่นบวบเหลี่ยม อืมยายเอ๋พามาเบิ่งบักถั่ว บักถั่วพุ่มนี่ยายเอ๋เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง อืม มามื้อนี้โอ้ยได้อีกสองหน่วยเอาเก็บไปโลดเนาะพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ก็เก็บไปโลดซ้ำมันได้ออกมาแล้ว พอดีแล้วมื้อแลงยายเอ๋สิอั่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินข้าวแลงยายเอ๋สิเอาไปกินกับอั่นก๋วยเตี๋ยว พู้น เพิ่นมีดอกหลายอยู่เด้อพี่น้องนี่หน่วยน้อยมัน หน่วยน้อยมันหลายหน่วยอยู่จ้ะนี่ อืม แต่ว่าอั่นฝั่งทางนี้มันอั่น มันเป็นเพลี้ยพู้นพี่น้องพู้น ทางนั้นมันเป็นเพลี้ย ต้องหาแนวมาฉีด ฝั่งทางนี้สิเป็นบักบวบเหลี่ยมพี่น้อง พ่อใหญ่เลากล้าต้นดอกไม้กับอั่น อิหยังก็แตงกวาไว้นั่นพี่น้องยายเอ๋ยังบ่ทันได้มีเวลามาอั่น ย้ายหลุมมันอยู่ โอ้ยยายเอ๋ว่ามันสิตายแล้วล่ะพี่น้องต้นบักบวบเหลี่ยมมันเป็นใบเหลืองๆแล้ว น่าจะเป็นนำดินนำน้ำมันมันอึมน้ำอีใดบุพี่น้อง นี่หน่วยนี่มันบ่ไปหน้ามาหลังเลยนี่นี่หน่วยนี่น่าจะตุย อืมแต่ว่าหน่วยนี่ใหญ่อยู่ ยายเอ๋สิตัดไปเลยล่ะพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ ถ้าเราบ่ตัดไปมันก็มีหนอนกินจ้ะ ถ้าสิรอให้มันใหญ่มันบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องหนอนสิเจาะหนอนสิกินก่อน แล้วยายเอ๋สิเก็บไปไว้ถ้าผัดใส่ไข่เลย พอดีล่ะลูกสาวหล้ายายเอ๋เพิ่นสิกลับมาบ้านวันเสาร์ ยายเอ๋สิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ไว้ถ้าผัดใส่อั่นหมูบดใส่อั่นไข่ไว้ให้เพิ่นจ้ะ ว่าแล้วยายเอ๋ก็สิตัดก่อนเด้อพี่น้อง ได้บักบวบเหลี่ยมสามหน่วยจ้ะพี่น้อง เบิ่งข้าวจักคราวก่อนแล้วจั่งสิเข้าบ้าน ป๊าดพี่น้องเบิ่งน้ำ ก่อนหน้านี้ที่ยายเอ๋พาพี่น้องมาเบิ่งนาดู๋ดู๋น่ะ น้ำมันบ่หลายปานนี้เดะเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่ มามื้อนี้แหมพี่น้องคันแม่นฝนตกมาอีกจักมื้อนี่โอ๊ย ท่วมข้าวปอดปอดเลยล่ะยายเอ๋ว่านี่ เบิ่งข้าวอั่นนาพี่นาง อั่น ฮอยอั่นสงสัยเลาจ้างคนมาตัดต้นผักอีเอี่ยนออกพี่น้องเห็นบ่นั่น ผักอีเอี่ยนอั่นฮอยคนตัดออก อาทิตย์ก่อนที่ยายเอ๋ออกมานามาถอนหญ้าน่ะกับลูกสาวน่ะ นาเลายังอั่นต้นผักอีเอี่ยนเต็มอยู่จ้ะ รกอึ้งตึ้งอยู่พี่น้อง ยายเอ๋ออกมามื้อนี้สีแปลนๆบัดหนึ่งจ้ะ อืม ฮอยอั่นเขาเจ้าอั่นมาตัดออกมาถางออก จั่งซี้จั่งค่อยเห็นต้นข้าวแหน่พี่น้องนาพี่นางน่ะ ของนายายเอ๋บ่ปานใดจ้ะต้นผักอีเอี่ยนเพราะว่ายายเอ๋ถอนออกอยู่ ก็สิมีแหน่ประปรายจ้ะ นั่นมีแหน่อยู่ประปรายแต่บ่หลายพี่น้อง ป๊าดน้ำแหมมาโพดมาโพแท้ แต่ว่าอั่น นางานนี่มันต่ำพี่น้องมันคุม พู้นนาอั่นงานเทิงพู้นจั่งค่อยอั่น จั่งค่อยอั่นโนน น้ำมันก็สิพอดี แต่ว่านานาเนี่ยงานเนี่ยมันน้ำมันหลาย เดี๋ยวยายเอ๋สิย่างไปเบิ่งท่ออยู่เลาะถนนว่ามันสิเป่งน้ำออกได้บ่พี่น้อง ถ้าเป่งได้ก็สิไคอยู่ มาเบิ่งนา บ่ได้ออกมาโดนแล้วพี่น้องตั้งแต่วันใดล่ะวันศุกร์วันเสาร์พู้นน่ะ มื้อนี้ก็วันพุธแล้วจ้ะ ได้บักบวบแล้วบัดนี้ยายเอ๋ก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ ออกมาเบิ่งนาจ้ะพี่น้อง ข้าวก็กำลังงาม